สวัสดีค่ะป้าสุให้ดูเสื้อตัวนี้ <laughs> เสื้อตัวนี้นะคะ ก็ดูแปลกนะ เพราะว่าโปร่งหมดทั้งตัวเลยคือ ถามว่าใส่ทำไม ใส่ให้รู้ว่าใส่นะคะ เพราะว่ามันเป็น design นะคะ วัยรุ่นเขาเขาเขาชอบนะ เออ เขาก็อันนี้ อันนี้ทำตามออเดอร์วัยรุ่นนะคะ อันป้าสุเนี่ยเริ่มตรงคอ เริ่มจากคอแล้วไปกลมมาอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะคะ กลมมาแล้วก็สามสี่แถว แล้วก็จบต่อไปก็คือต่อเฉพาะด้านหน้าและด้านหลัง ก็ปล่อยล้นๆโล่งๆมานะครับ มาเพิ่มมานิดหน่อย เขาบอกว่าขอ ขอให้ตรงนี้เหลือบ้าง <laughs> ป้าสุก็เหลือไว้ให้นะคะ ถ้าไม่ให้เหลือก็ถักตรงนี้ให้มันใหญ่ขึ้นนะ ถักให้มันใหญ่ขึ้นหรือเพิ่มจำนวนลายนะ แต่ก็ให้เหลือก็เหลือ เพราะว่าตรงนี้ก็จะเหลือเนินอยู่นิดนึงนะ เขาก็ใส่กับเสื้อตัวในที่ไม่มีอะไรนะคะ ก็บังแค่ตรงบางทรงแบบนี้ค่ะ ก็ถักเป็น เอ่อ อันนี้เป็นพันหนึ่งครั้ง พันหนึ่งครั้งสองหลัก แล้วก็โซ่เยอะๆหน่อยนะ เวลาที่เขา เอ่อ เขามาเกี่ยวกันกับ เอ่อ ช่วงต่อไปแถวต่อไปเนี่ยจะมีน้ำหนักที่ถ่วงกันลงมา เพราะว่าอันนี้ใช้ได้ถัก ใช้ไหมถักที่มีน้ำหนักนะคะ เพราะงั้นเขาก็จะมีความย้อยยานของเขาเองนะ มันก็จะทำให้กลายเป็นเหมือนตะข่ายที่เป็น เป็นรังผึ้งนะ ก็จะสวยงามนะ ก็เป็นเพราะว่าเป็นสีดำด้วย ก็จะดูงดงาม ใช้ ใช้นิดเดียวเองค่ะ เอ่อ ไหมถักเนี่ยเขาร้อยกรัมใช่ไหม ใช้ประมาณ ประมาณสักห้า ห้าสิบกรัม ครึ่งน่ะ ครึ่งอะนะคะ เนี่ย ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะปล่อยโล่ง ก็ใส่กับเสื้อที่ ที่เขาปิดตรงนี้นิดนึง แล้วตรงนี้ก็โล่งๆ ใส่แบบสบายๆ ใส่ให้รู้ว่าใส่นะ ก็ไม่ประเจิดประเจ้อนะคะ แต่ก็น่ามองดูดีนะ ป้าสุก็ ให้ดูแบบ ให้ดูแบบนะคะ เป็นแค่ไอเดียนะ เออ เป็นแค่ไอเดียก็ใครอยากใส่ก็ถักได้เองเลยนะ พอมาข้างล่าง สังเกตดูตรงนี้นะคะ อันนี้ยังมี ยังมีพันหนึ่งครั้งสองหลักสองหลัก พอตรงชายนี้ไม่มีละ เป็นตาข่ายเฉยๆเลย หน่อยนึงนะแล้วค่อยมามีด้านล่าง แล้วก็เก็บริม ให้มั่นคง อันนี้ค่ะ พอเอ่อโซ่เราน้อยใช่ไหมคะ ตรงนี้เขาก็จะเล็ก ช่วงนี้เขาก็จะเล็กนะ ก็เป็นไปตามสภาพที่ถักนะ ก็ ก็ ก็สวยงามโดยที่ใช้ลายพื้นมากนะคะ ไม่ต้องมีการถักแบบ แบบนั้นแบบนี้ที่ เอ่อ ต้องใช้ฝีมือนะ ตัวนี้ไม่ต้องใช้ฝีมือ สามารถ diy ได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะที่ชม สวัสดีค่ะ